คุณใช่ไหมที่อยากมี สุขภาพแข็งแรงจิตใจสงบพบความรวย ยินดีด้วยครับ ที่คุณมีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมและรอบด้านเช่นนี้ ของวิเศษของเทพธิดาญี่ปุ่น มี3อบางดาบอัญมณีและกระจก ดาบหมายถึงความแข็งแรงอัญมณีคือทรัพย์สินความมั่งคั่ง กระจกคือจิตใจที่สงบ กลายเป็นแนวคิด สุขภาพแข็งแรงจิตใจสงบพบความรวย ดูเหมือนคุณกำลังมองหาแนวทางการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน ซึ่งสามารถผนวกเข้ากับหลัก PPK ได้อย่างลงตัว และขยายความไปสู่ความสำเร็จด้านการเงินด้วย ผมขอเสริมแนวคิดของคุณและเชื่อมโยงให้เห็นภาพรวมตามนี้ สุขภาพแข็งแรง Pin Pin -นี้คือพื้นฐานสำคัญที่สุดของทุกอย่าง เป็นจุดเริ่มต้นของ PPK โดยตรง การลงทุน ลงทุนกับร่างกายผ่านการออกกำลังกายสม่ำเสมอเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอ ผลตอบแทน คุณจะมีพลังงานในการทำสิ่งต่างๆ ลดโอกาสการเจ็บป่วยที่ทำให้เสียทั้งเงินและเวลา ค่ารักษาพยาบาล และมีตัวตนที่แข็งแรงเพื่อไปสู่เป้าหมายอื่น จิตใจสงบ ความสุขภายใน นี้คือตัวกำหนดคุณภาพของชีวิต แม้จะมีสุขภาพดีและรวยแต่ถ้าจิตใจไม่สงบก็ยากที่จะมีความสุข การลงทุน ฝึกสติหรือสมาธิ meditation หางานอดิเรกที่ชอบ ใช้เวลากับธรรมชาติ มีวงสังคมที่ดี และรู้จักปล่อยวาง ผลตอบแทน คุณจะจัดการกับความเครียดและอุปสรรคต่างๆ ได้ดีขึ้น มี clarity ของความคิดในการตัดสินใจเรื่องสำคัญๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน และสามารถดื่มด่ำกับความสุขในทุกขณะได้ พบความรวย ความมั่งคั่งที่มั่นคง นี่คือเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุน2ข้อแรกและสร้างความมั่นคงในระยะยาว การลงทุน ลงทุนในความรู้ทางการเงิน Financial Literacy วางแผนการออมและการลงทุน สร้างหลายๆ streams of income และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผลตอบแทน คุณมีอิสรภาพทางการเงิน Financial Freedom ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและยามเจ็บป่วย สามารถใช้เงินซื้อเวลา เช่นจ่ายให้คนอื่น ช่วยทำงานเพื่อให้ตนเองเวลามากขึ้น และใช้เงินเพื่อเสริมสร้าง2ข้อแรกได้ดีขึ้น เช่นซื้ออาหารดีๆออกกำลังกายในสถานที่ที่ดีเป็นต้น การเชื่อมโยงทั้ง3เข้าด้วยกัน 3 เสาหลักแห่งชีวิตที่สมดุล ทั้ง3ข้อนี้เชื่อมโยงและส่งเสริมกันอย่างแยกไม่ออก สุขภาพแข็งแรงเป็นพื้นฐานให้คุณมีพลังงานไปทำงานสร้างรายได้ ความรวย และมีพลังไปทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ จิตใจสงบ เป็นตัวช่วยให้คุณมีสติในการจัดการเงิน ไม่ใช้เงินตามอารมณ์ไม่ลงทุนแบบเสี่ยงโชค และมีความสุขกับสิ่งที่มีแม้ยังไปไม่ถึงเป้าหมายทางการเงิน ความรวย เป็นเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนให้คุณเข้าถึงบริการด้านสุขภาพที่ดีกว่า ตรวจสุขภาพพรีเมียมยาดีๆ และซื้อเวลาว่างมาเพื่อพักผ่อนและพัฒนาจิตใจได้มากขึ้น สรุปแล้ว แนวคิด สุขภาพแข็งแรงจิตใจสงบพบความรวย ของคุณนั้น เป็นการขยายความแนวคิด PPK ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เพราะไม่เพียงแต่ขอให้จากไปอย่างสงบแต่ยังต้องการใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีพลังมีความสุข และมีหลักประกันไปจนถึงวินาทีสุดท้าย นี่คือสูตรสำหรับการมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมทั้งกระบวนการและจุดสิ้นสุด Pin Pin คอรีครับ ขอเป็นกำลังใจให้คุณไปถึงเป้าหมายนี้